อย่างดังเลิกสวัสดีครับ
น่ารักมากเลย พลอยฟังได้ไหมพลอยฟังออกไหม
อะ
แปลหน่อยแปลหน่อย
อ่านออกเขาบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาได้เจอชาวเหนือทุกคนสวัสดีครับ
เออเป๊ะเลยนะโอเคครับแต่คิวเต็งนี้นะครับก็ไปถ่ายทำแบบว่ากลางน้ำนะฮะได้ข่าวว่าต้องอยู่บนหาดบนแพกลางเขื่อนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะนักแสดงของเราเนี่ยต้องเป็นคนที่ว่ายน้ำได้ด้วย เหมาะกับพลอยมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> น้ำเสียงเปลี่ยนไปยังไงครับพลอย
คือ เป็นคนกลัวน้ำมากที่สุดในชีวิตว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วพลอยแบบพลอยกลัวถึงขนาดแบบปอดแตกอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่คือลงน้ำไม่ได้เลยแต่ว่าพักหลังก็เพิ่งดีขึ้นก็เล่นหัดเล่นเจ็ตสกีแต่ว่าเจ็ตสกีมันมีชูชีพไง
อ่า อ่า
มันก็แบบโอเคใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอารมณ์แบบลงน้ำแบบไม่มีชูชีพเนี่ยเชอมามาได้ ใช่ครั้งแรกที่พี่ต้นบอกว่าพี่ต้นคะพี่ต้นบอกพลอยว่าพลอย เรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมีอะไรคุยหน่อยนะเราต้องลุยไปด้วยกันนะพลอย แล้วอ่ะต่อ
คือเหตุการณ์อย่างนี้ครับตอนผมเขียนบทเนี่ยคือเป็นครูใช่ไหมฮะถ้าสองคนเป็นครูต้องอยู่ต่างจังหวัดต้องไปอยู่กลางน้ำเนี่ยมันต้องมีการว่ายน้ำในหนังก็ต้องมีการว่ายน้ำมีการขับเรือนู่นนี่นั่นหมดนะซึ่งตอนที่ชวนเขาเล่นเนี่ยก็ปั๊บทันทีเออว่ะพลอยมันก็ว่ายน้ำนี่หว่าก็เลยลองถามดูว่าพลอยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
อ่า ครับ เออ ครับ
พลอยบอกว่าพลอยว่ายน้ำไม่เป็น
กลัวน้ำอีกต่างหาก
กลัวมากไม่มีทางยอมเลยพี่
คำตอบแรกคือไม่อย่างนี้เลยแข็งมากไม่พี่ไม่ไม่
แต่มันต้องลงไปว่ายถูกไหมฮะในบท
ต้องว่ายครับต้องว่ายต้องว่าย
ต้องว่ายเป็นจริงๆต้อง
ต้องว่าย
อืม
ว่ายเป็นจริงๆแล้วแบบคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็คงเข้าใจว่าแบบก่อนโดนมี PR พันล้านมาเกลี้ยกล่อมทั้งหลายก็แบบ
อ๋อ
ลูกแบบสู้อะไรเงี้ย
ครับ
สู้จะไปเรียนว่ายน้ำ
อืม
ก็จากว่ายไม่เป็นตอนนี้ว่ายเป็นแล้ว
ว่าย ว่ายแล้ว
ขอบคุณ GTA ที่ทำให้พลอยว่ายน้ำเป็นตอนนี้ จริงๆค่ะ11 ขวบแล้วที่ว่ายน้ำเป็น
เอออ่ะตกก็ได้เป็นเพราะเรื่องนี้แหละนะหายกลัวน้ำแล้วนะ
ค่ะ เออก็กลัวน้ำเหรอคะยังมีอยู่บ้าง
ยังไม่อยู่อีกแล้ว
เออหายแล้วค่ะก็ดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ว่ายน้ำเป็นแล้วก็สามารถแบบทั้งว่ายน้ำเป็นยังไม่พอขับเรือหางยาวก็เป็น
หายแล้วนะ อ่า
แว้นในน้ำเก่งด้วย
นี
ใช่แต่ยูเทิร์นอาจจะช้านิดนึงแต่ทางตรงนี่โอเค
่ เต็มที่เลยนะฮะโอเคนะฮะอ่ะมาถึงพี่บ้างดีกว่านะฮะในเรื่องที่ต้องเล่นเป็นครูสอน
ค่ะ
ครับผม
เลขนะฮะ
สอนเลขครับ
ต้องอยู่กับเด็กๆก็เลยคิดว่าการแก้สมการเลขเนี่ยฮะกับการแก้สมการ
ผมเคยร้องเพลงสมการเลิฟ
เห็น
แฟนๆที่เสียวจำได้ไหมครับ
ได้
เต้นให้หน่อย
บอกเลย
เต้นเพลง
อาจารย์อยากดูเรื่องดูพอแล้วครับพี่ร้องเพลงแล้วเต้นเลยฮะขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ยดูหน่อยดูหน่อย
คุณเต้นท่ามาดามกันคุณอ่ะผมจะร้องเพลงสมการเลิฟ
เรื่องมาดามคันก็ไม่มีเต้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพูดมาผมก็ไม่ได้เปิดทีวีดูด้วย
ลองดูอ่ะ
น่ารัก
มันจะ love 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 คือเจอกันซ้อมก่อน
แต่ทีท่าจริงๆคือยังไงนะ
ไม่สมการเลิฟ
พอลองซ้อมดูนะ
ได้แต่ท่าอย่างเงี้ย
เขาเป็นติ่งผมครับ
เออ
ผู้กำกับทำไมต้องออกไปไกล
ตาลอยแล้วครับตัว
เขาออกจะใสใส
เออ ทำงานกับพลอยเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับดีจริงๆพลอยก็เต็มที่มากนะอย่างที่บอกว่าตอนที่เราเพิ่งรู้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเขายอมไปว่ายน้ำเนี่ยให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันใจ เหมือนกันเนาะเพราะถ้าเกิดตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ว่ายนี่ไม่รู้จะทำยังไง
ครับเพราะมันต้องว่ายเนาะ อ๋อใช่ต้องค่อยว่ายนะฮะแล้วของพี่ล่ะครับเป็นไงบ้างพี่
ที่เต็มที่มากเลยนะแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นอยู่คือเวลาเราต้องการมุกเป็นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบตลกน่ารักอะไรเงี้ยเขาจะมีมุกมาเสนอตลอดเวลา
ครับ เอาเหรอฮะ
เสนอเติมเรื่อยๆนะ
แล้วผ่านนะฮะ
ไม่ค่อย
เก้าอี้มันคว่ำได้นะ ว่าไม่ให้เก่าเหรอ
ดีครับดีก็คือทำให้เสน่ห์ได้เล่นได้มุกอะไรหลายอย่างเต็มที่เลย
ครับผม
น่ารักเป็นเด็กขี้ฉานะเห็นพลอยมีกรอบไอโฟนสวยนะอยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เด็กขี้จ๋านะฮะ
เป็นเด็กขี้ฉาน่ารักเป็นเด็กขี้ฉาจริงๆแบบเห็นพลอยมีกรอบไอโฟน glitter ไงแล้วเขียนชื่อพลอยเชอร์มานนางก็แบบอะไรอ่ะ เอามาจากไหน เราก็แบบเฮ้ย เอาว่าอยากได้
เรื่องที่เราไม่เคยเกิดขึ้นบนแพล้วนๆเลยเหรอ
เออก็กรอบไอโฟน glitter อ่ะ
อ๋อ
แต่น่ารักก็เป็นคนน่ารักแบบน่ารักมากอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แน่นอน
อ่ะงั้นเราฝั่งพี่บ้างดีกว่าได้ทำงานกับพลอยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ
ก็เหมือนกันครับเขาก็เป็นคนสวยคนน่ารักแล้วก็ตอนแรกที่ผมได้รับรู้นะว่าอยู่ที่พลอยเชอร์มานเนี่ย ผมจริงๆผมคนที่สวยน่ารักจริงครับแหมเป็นสเปคของผู้ชายหลายๆคนแหละบอกตรงตอนแรกใช่จ้ะตอนแรกที่ผมได้รู้ว่าแล้วพี่พลอยว่าตอนเด็กๆผมได้เห็นพี่พลอยในโทรทัศน์หรือว่าตาม
เออ
magazine ต่างๆแล้วก็ โอ้โหเก่งมากเลยอะ
เออ
แล้วหนังเรื่องแรกของผมด้วยทำยังไง ก็ต้องพยายามไปทำการบ้านให้เยอะครับ
ครับ
เพื่อที่จะมาต่อสู้ปะทะคารมกับคุณพลอยเชอร์มานในซีนในหนัง
เออนะฮะแล้วเคยมีอะไรเหตุการณ์ประทับใจกันบ้างเหรอฮะในเรื่อง
ก็ประทับใจครับเพราะว่าในเรื่องของการแสดงคุณพลอยก็เต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ
ในเรื่องของการส่งอารมณ์หรือว่าการเล่นต่างๆแค่รู้ว่าไปเรียนว่ายน้ำเพื่อน้ำหายไปผมรู้ ไปจุ่มเท้าในคลองหรือเปล่าไม่ใช่หนูเริ่มจากการเล่นเจ็ตสกีค่ะ
<laughs> อย่างหนักนะ
มันกลัวน้ำตรงไหน เจ็ตสกี
กลัวน้ำจริงๆเจสกีมันมีชูชีพไง
เออเราช่วยกันได้อะไรอย่างนี้นะฮะเอาละฮะก็คุยกันมาถึงประมาณนี้แล้วนะครับคงจะให้พี่ต้นได้ฝากถึงหนังเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับ